สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR AsTRO ตโทราทาโรวิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยวันนี้ก็จะปรับมุมกล้องให้เห็นหน้าไพ่แล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆหลังจากนี้เดี๋ยวก็ให้เห็นหน้าไข่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวดูจังหวะด้วยว่าเอเดนมาแบบว่าออกกล้องได้ไหมนะคะ จะได้มาทักทายทุกคนหลังจากที่แบบหายป่วยนะ แต่ไข่ก็ของไข่ยังไม่ได้หายสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว ทีนี้อ่ะมาดูพลังงานกันนะคะ ตามชื่อเลยนะ Energy Love Message นะคะทุกคน ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัว แล้วก็สั่ง wallpaper เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตามนี้นะคะ ตามนี้มุมที่ไข่แปะรายละเอียดนะคะ K H A I D A O Z นะคะ ไลน์ในการจองคิวดูดวงกับสั่ง wallpaper เสริมดวงสวยๆ นะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รักษาสุขภาพนะทุกคน ก็ไข่ไม่ได้ป่วยมาเกือบสองปีแล้วอ่ะ เออ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการป่วยที่ค่อนข้างจะยาวมากกว่าที่คิดไว้เลย <laughs> เพราะว่าอันนี้คือแปดวัน เจ็ดแปดวันแล้วก็คือยังไม่ได้หายสนิท อืมนะคะ อ่ะ โอเค พลังงานตรงนี้นะ Love Message ของรักในอนาคตนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง Love Message พลังงานความรักในอนาคตของพวกคุณ รักความรักของพวกคุณกับรักในอนาคตของพวกคุณพลังงานรักเป็นอย่างไร อืม พลังงานไพ่ฟลิปออกมาเลยอะไพ่มี energy มี S it is safe for you to love พลังงานนี้นะ ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นใครนะคะ รักในอนาคตของตรงนี้ มันจะเป็นรักที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยขึ้น พอดีขึ้น เท่ากันมากขึ้น ลงตัวมากขึ้น รักนี้เป็นพลังงานรักของ energy คนโสดบางท่านที่มาดูคลิปนี้แล้วภาวนาหรือรอคอยหรือคิด จิตของคุณปรารถนารักแบบนี้ด้วยอืม Open your heart to give and receive the highest energy of all โอเคค่ะ ไพ่มีพลังงานอ่า Playfulness ในกองไพ่ด้วยนะ อืม ไพ่นี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่สวย energy ตรงนี้เป็นไพ่พลังงานของความ ความรู้สึก romance ที่เป็น energy ที่อย่างเช่นว่า ใครที่มีรักและทำให้รู้สึกเหมือนให้กับว่า มีรักแล้วรู้สึกเด็กลง อะไรแบบนี้เหมือนรักที่ทำให้รู้สึกแบบความสนุกสนาน happy กระชุ่มกระชวยอะไรแบบนี้นะคะ มันมี energy ของพลังงานหลายๆท่านตรงนี้ที่รอพลังงานเหล่านี้อยู่ อืม พลังงาน express your love ด้วย energy romantic gesture คือไพ่ตรงนี้ในกองแล้วก็ไพ่พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ถือว่าโอเคนะ อืม ไม่ว่ามันจะต้องรอยังไง ไม่ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ ไม่ว่ามันจะเป็นใครยังไงก็ตามแต่ energy ตรงนี้ มีท่านที่มาดูคลิปนี้จะมีพลังงานรักที่ เขาเรียกว่ารักทำให้รู้สึกสนุก รักทำให้รู้สึก มีความเป็นเด็กร่าเริงสดใส จิตใจที่มันรู้สึกแบบแจ่มใสมากขึ้น มีรักที่ทำให้รู้สึกเป็น safe zone หรือปลอดภัยขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ <coughs> อ๋อขอโทษค่ะ อืม ยังไออยู่เลยอ่ะ อืม อ่าดูหน่อยนะ พลังงานของรักในอนาคตของพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยรักในรักในอนาคตของพวกคุณตอนนี้พวกเขาเป็นยังไง <coughs> รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาเป็นยังไงนะคะ พวกเขาเป็นยังไง พวกเขาเป็นใคร พวกเขาเป็นยังไงตอนนี้ รักในอนาคตของพวกคุณ อือฮึ รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาเป็นยังไงดูสิ ว้าว รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาเป็นยังไงไหนดูหน่อย รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาเป็นอย่างไร อืม รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย โอ้ว้าว ไพ่โอ้ my god ไพ่สวยมากเลยอ่ะ สองถ้วยในกองด้วยอ่ะ เฮ้ย ไพ่สวย มีไพ่ The Empress ด้วย ไพ่สวยทุกคน อืม <coughs> สองถ้วยไพ่คู่รักอยู่ตรงนี้ในกองไพ่ด้วยนะ และที่สำคัญไพ่ในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็น energy ที่สวย พลังงานตรงนี้นะคะ มีควีนถือไม้เท้า พลังงานตรงนี้พวกเขาอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือพวกคุณอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูได้ พลังงานไพ่นี้ค่ะจะต้องบอกว่า energy ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นพลังงานพวกคุณนะ พวกคุณหลายๆท่านตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเลยนะ คุณจะต้องทำตัวเองให้ดูสวย ดูมีเสน่ห์ ดูแบบดูมีอะไรบางอย่าง ดู outstanding ดู unique ดู different ดูแตกต่าง ดูโดดเด่น เขาเรียกว่าสวยในแบบของตัวเอง เก่งในแบบของตัวเอง เป็นในแบบของตัวเอง be yourself love yourself happy happy by yourself แล้วก็มีความสุข มีมีเสน่ห์มาจากตัวเอง เออ ไพ่นี้เป็น energy ของไพ่ที่ต้องบอกเลยว่า พลังงานเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าไพ่ไพ่ควีนไม้เท้าเป็นอีก energy หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบ sex appeal เขาเรียกว่าความมีเสน่ห์อะความเหมือนคล้ายๆกับ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าใครคนอื่นเนี่ยมาเห็นผู้หญิงควีนไม้เท้าตรงเนี้ย มันคือคนที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เซ็กซี่ คนนี้น่ารัก คนนี้สวย คนนี้มีเสน่ห์ คนนี้หล่อ คนนี้ดูดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ อีกนัยหนึ่งพลังงานตรงนี้เป็น energy ของพวกเขาบางท่านเหล่านั้น ที่พวกเขาเป็นคนมีเสน่ห์หรือมีความ outstanding บางอย่าง ไพ่แบบนี้เป็นพลังงานของบางท่านที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งหรือเขาเรียกว่าฉลาดหรือมีไหวพริบ กับบางอย่างในสิ่งที่ทำด้วย อาจจะเป็นพวกคุณที่มีแบบว่ามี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 ไหวพริบหรือมีความเก่งหรือมีความฉลาดกับบางอย่างในชีวิตที่คุณทำหรือในหนึ่งเป็นพลังงานของพวกเขาเหล่านั้น ที่มีความ ความฉลาดมีไหวพริบที่ดี มีอ่ามีความแก้ไขสถานการณ์หลาย ๆ อย่างในชีวิต หรือแก้ไขสถานการณ์ในเฉพาะหน้าได้ดี อาจจะเป็นตัวพวกคุณหรือเป็นพวกเขาเหล่านั้น ที่เป็นพลังงาน Future Love ไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ที่อ่า เป็นไพ่เป็นไพ่พลังงานไพ่คนอีกใบหนึ่งที่เป็นไพ่มีเสน่ห์มาก ๆ อืม เป็นไพ่ที่ดูดีอีกใบหนึ่ง นะคะ Energy ตรงนี้ พลังงานตรงนี้มีอัศวินดาบด้วย พลังงานตรงนี้เป็นพวกธาตุลมด้วย เมถุนตุลกุมนะคะ พวกคุณอาจจะเป็นธาตุลม หรือพวกเขาอาจจะเป็นธาตุลมเมถุนตุลกุม Energy ตรงเนี้ยบอกเลยนะ มันจะมีพลังงานในลักษณะที่แบบว่าใครบางคนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว อืม มีใครที่อยากจะแบบว่า โต้ลม โต้ทุกอย่าง ขี่ม้า ห่อเข้ามาอะไรแบบเนี้ย เออ <laughs> และเป็นไพ่ของเป็นไพ่อัศวินที่วิ่งหันหน้าเข้าหาควีนไม้เท้าด้วยอ่ะ อืมทีนี้ไพ่ energy ตรงเนี้ยนะ พลังงานเหรียญสองใบวันนี้สวยมาก แปดเหรียญและมีหนึ่งเหรียญก้อนใหญ่นะ energy ตรงเนี้ย คือรักในอนาคตของพวกคุณนะคะ ต้องบอกงี้ว่า พลังงานตรงนี้น่ะ คือไพ่เนี้ยถือว่าเป็นไพ่รักที่ค่อนข้างที่จะเป็น energy ที่ลิงก์กันกับไพ่นี้คือ safe นะ เพราะว่าไพ่มันมีเหรียญที่สวยมากๆ และที่สำคัญคือไพ่เนี้ย ไพ่เนี้ยมันหมายถึงไพ่เขาเรียกว่าไพ่ proposal ไพ่ของการยื่นโอกาส ยื่นรัก ยื่นข้อเสนอ ยื่นยื่นข้อผูกมัด ยื่นความรักที่มี commitment ยื่นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มัน real มันจับต้องได้ มันไม่ใช่รักอะไรที่โลเลไปมานะ มันไม่ใช่รักอะไรที่มันแบบกระลอกก็แก๊กอะไรแบบนี้ค่ะ เออ energy ไพ่หนึ่งเหรียญแล้วดูมันมีไพ่ซุ้มประตูแบบนี้ด้วยเห็นปะ และเป็นหนึ่งเหรียญที่มาจากก้อนเมฆ พลังงานนี้ รักในอนาคตของบางท่านตรงเนี้ย พวกเขามีการเหมือนแค่กับว่า <coughs> มีการ plan อะไรบางอย่าง คือถ้าเป็นสมมติบางคนที่ได้เจอกับใครแล้วเนี่ย มันมี energy ของการ plan อะไรบางอย่างที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบจริงจัง หรือแบบเป็นเป็นรักที่มี commitment ที่สวย และเป็นรักที่มี plan มีแบบแผน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น energy ของคนที่ยังไม่ได้เจอกันเลย พลังงานตรงนี้พวกคุณยังรอเขา พวกเขายังรอคุณเป็นรักในอนาคตของกันและกัน energy แบบเนี้ย มันมีใครบางคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับชีวิตเนี่ยวางแผนอะไรบางอย่าง เพื่อรอวันหนึ่งที่สามารถเจอคนที่ใช่แล้วแบบสู่ขอกันได้ อยู่ด้วยกันได้ รักกันได้ จริงจังกันได้ มี commitment กันได้ พลังงานตรงนี้เป็น energy ของไพ่เหรียญที่สวยมากๆ แล้วก็บางท่านตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวพวกคุณหรือเป็นรักในอนาคตของพวกคุณที่แบบว่ามีชีวิตที่จะต้องเหมือนแบบ โฟกัสหรือตั้งใจกับในชีวิตบางด้านเพื่อให้สำเร็จหรือมีในเรื่องของความมั่นคงบางอย่างในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน การเงินที่มีผล relate กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะทำให้หลายๆอย่างมันดูแบบ ราบรื่นหรือดูแบบสะดวกสบายได้ เพราะว่าอะไรในชีวิตเราในโลกปัจจุบันความรักมันมันมันไม่สามารถที่จะยั่งยืนหรือราบรื่นได้ ถ้ามันมีแค่รักอย่างเดียวเพียวๆ โดยที่ไม่มีอะไรเลย ยิ่งถ้าเป็นสมัย สมัยแบบนี้คือ คืออ่าอ่ะอย่างเช่นความรัก คู่รักหลายๆคู่ อยากแต่งงานอย่างเงี้ย สมมติอยากมีงานมั่นหมายเงี้ย หรือว่าอยากจัดอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานจัดมั่นหมาย งานจัดงานแต่งงาน จะเป็นแบบเล็กแบบใหญ่อะไรก็ตามทุกวันนี้ทุกอย่างมันใช้เงินหมดแล้วก็ไม่ได้ถูกๆด้วยในบางบางครั้ง บางที่นึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีในเรื่องของความพร้อมกับบางอย่าง พลังงานตรงนี้ใครบางคนที่เป็นรักในอนาคตของบางท่านจะมีเหมือนกับการเขาเรียกว่าการสร้างความพร้อมบางอย่างเพื่อสามารถที่จะมีรักที่มีคอมมิตเมนต์ให้กับใครได้อยู่ตรงนี้ อืม และไพ่นี้เป็นไพ่ของความ การวางแผน ความตั้งใจ และไพ่นี้เป็นอีกไพ่หนึ่งที่ต้องบอกเลยนะว่า ถ้าสมมติว่า ไพ่นี้ในการอ่านไพ่รักบางครั้งพลังงานแบบนี้มันหมายถึงการแบบการการ plan การคิดอะไรบางอย่างที่ต่อยอดและที่สำคัญคือพลังงานแบบนี้มันเป็น energy ของ รักใน future อ่ะเขาเรียกว่ารักในอนาคตของบางท่านตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่สามารถที่จะแบบว่า <coughs> สามารถทำอะไรบางอย่างได้แบบเรื่อยๆเดิมๆโดยที่ไม่เบื่อเหรียญที่ดีมากนะคะมันเป็นไพ่เหรียญที่มีความตั้งใจความแบบเขาเรียกว่า
ไพ่เหรียญ
pay attention ตั้งใจกับมันที่จะสามารถที่จะสร้างเหรียญหรือต่อยอดเหรียญตรงนี้ต่อไปได้ความขยัน รักในอนาคตของบางท่านตรงนี้หรือจะเป็นตัวพวกคุณที่มีบางคนตรงนี้มีเป็นคนที่มีความเก่งหรือมีความขยันกับบางอย่างในชีวิต ทีนี้ <coughs> ขอดูพลังงานรักในอนาคตของพวกคุณหน่อยนะคะว่า พวกเขามีความรู้สึกอย่างไร รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะ รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะขอดูหน่อย <coughs> รักในอนาคตของพวกคุณพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ แต่ไพ่หนึ่งเหรียญมา ว้าว ว้าว ไพ่มี Temperance นะไพ่มี Temperance พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่แบบเกี่ยวข้องกับธนูได้ด้วยอืม พลังงานตรงนี้นะคะมีไพ่ มีไพ่ The Moon ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นบางท่านที่เป็นพวกพลังงานอ่า ดีลกับธาตุน้ำที่เป็นราศีมีนได้ด้วยนะพวกคุณอาจจะเป็นธาตุน้ำราศีมีนหรือพวกเขาเป็นพลังงาน ราศีมีน <coughs> Oh my god ไข่ยังแบบไออยู่ยังไม่หายสักที energy ตรงนี้นะคะพลังงานตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะ <coughs> พวกรักในอนาคตของมาทางเนี้ย พวกเขาบางคนตรงนี้คืออาจจะมีอะไรอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกหวั่นใจหรือกังวลใจในเรื่องของความรักได้ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวพวกคุณบางท่าน หรือ <coughs> เป็นในเรื่องของปัจจัยบางอย่างหรืออดีตหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นบางทีมีในเรื่องของความกังวล มีในเรื่องของความรู้สึกกลัวหรือประหม่าหรือกังวลว่าแบบเฮ้ยแบบ โดยโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเป็นความสัมพันธ์ของบางคู่ที่แบบว่า <coughs> มันเป็น energy ของคนที่แบบมารู้จักกันมาเจอกันแล้วบางคนมีมีเหมือนคล้ายๆกับประสบการณ์ความรักที่ไม่โอเคมาอะไรเงี้ยคือบางทีมันจะเหมือนแบบเฮ้ย คนคนนี้เนี่ยจะจริงใจกับเราไหมน่า เรา เรากับเขาจะ คบกันได้ไหมน่าหรือแบบคนคนนี้จะเลือกเราไหมน่าอะไรแบบนี้นะคะมันจะมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วย energy ของพลังงานไพ่มีหกไม้เท้า <coughs> หกไม้เท้ารักในอนาคตของบางท่านตรงนี้ จะเป็นชัยชนะที่วิ่งโต้ลมมาให้พวกคุณเพราะว่าไพ่มันมี energy ที่มีพลังงานของอัศวินดาบอยู่ตรงนี้กับไพ่หกไม้เท้ามันเป็นไพ่ขี่มาทั้งคู่มันเป็นไพ่ของการที่ จะต้องเหมือนแบบว่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องจะต้องจะต้องไม่ช้าหรือถ้าเป็นคู่รักบางคู่ที่เจอกันแล้วหรือบางคู่ที่รอการเจอกันแล้วถ้าได้เจอกันปุ๊บเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า take action ที่แบบไม่ช้าหรือไม่ปล่อยให้ใครหลุดมือไปจะต้องทำให้เป็นแบบความสำเร็จหรือแบบคว้าชัยชนะหรือแบบเป็น the winner ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะไรแบบนี้ energy มีพลังงานไพ่ใหญ่ใบหนึ่ง <coughs> ไพ่ Hanged Man พลังงานนี้มันเป็นเนี่ยพอมันเป็นไพ่พวกรักในอนาคตแบบเนี้ยไพ่พวกเนี้ยมันเป็นไพ่ของการรอเลยแหละมันมีใครบางคนตรงนี้ที่สร้างอะไรบางอย่างหรือแบบ plan อะไรบางอย่างหรือคิดอะไรบางอย่างเพื่อรอรอเจอคนที่ใช่ คนเหล่านั้นรอเจอคุณคุณรอเจอเขารอรอเจอคนที่ใช่ของกันและกันเพราะไพ่มันมี energy ของการรออยู่ตรงนี้ <coughs> รออยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของอ่าพลังงานแปดเหรียญเนี่ยบอกเลย มันมี energy ของคนที่แบบว่า <coughs> เหมือนคล้ายๆกับ ในระหว่างที่รอที่ยังไม่ได้เจอใครมันมีบางคนที่หมายว่าก็ต้อง plan หรือวางแผนกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ในวันหนึ่งจะสามารถที่จะเฮ้ยออกเรือนกับใครได้ตกลงปรงใจลงหลักปักฐานกับใครได้อะไรแบบนี้ <coughs> ไพ่มี energy เจ็ดเหรียญด้วย เจ็ดเหรียญแล้วมาด้วยอิทธิพลที่มีไพ่เจ็ดเหรียญกับหนึ่งเหรียญเจ็ดเหรียญหนึ่งเหรียญมาเป็นแปดเหรียญแล้วคุณมีไพ่แปดเหรียญใหญ่ที่ออกมาแปดเหรียญใบใบหลักออกมาแล้วด้วย พลังงานตรงนี้มันเป็น energy ของพลังงานรักที่หลาย ๆ ท่านตรงนี้นะคะ ที่เป็นพวกรักอนาคตตรงนี้ มันมีการคาดหวัง ว่าอยากให้ความรักอ่ะมันเหมือนแบบ อย่างเช่นสมมติว่าคู่รักบางคู่อ่ะคือคนเราทุกคนอ่ะเวลามีความสัมพันธ์กับใครอ่ะมันมีการคาดหวังว่ามันจะออกดอกออกผลหรือเติบโตไปยังไงเช่นเดียวกันในพลังงานนี้ที่มี energy เจ็ดเหรียญแล้วมาด้วยหนึ่งเหรียญตรงนี้หนึ่งเหรียญเจ็ดเหรียญเป็นแปดเหรียญแปดเหรียญทั้งสองใบควบแล้วก็เป็นแปดเหรียญหลัก เจ็ดเหรียญแปดเหรียญหนึ่งเหรียญมันเป็น energy ของการที่มันแบบมันมีการคาดหวัง กับ ผลเหมือนคล้ายๆกับผลประกอบการหรือเขาเรียกว่าผลลัพธ์กับความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นยังไงมันจะต่อยอดไปได้ยังไงมันจะมีอะไรที่แบบว่า เติบโตหรือผลิบานไปได้ดีแค่ไหนพลังงานตรงนี้มันมี energy ที่ เขาเรียกว่า ไพ่มันมาขยายด้วย ไพ่เจ็ดเจ็ดเหรียญมันมาขยายด้วยหนึ่งเหรียญเพราะฉะนั้นมันเป็น energy ที่พลังงานตรงนี้รักในอนาคตของบางท่านอ่ะเขาต้องการต่อยอดจากไพ่ที่มันเป็นเริ่มจุดเริ่มต้นที่มันเป็น commitment แบบหนึ่งเหรียญอยากจะต่อยอดขยายต่อยอดให้มันกลายไปเป็นเจ็ดเหรียญซึ่งมันหมายถึงอะไร พลังงานรักที่หลายๆท่านตรงนี้เขารอคอยที่สามารถที่จะมีรักที่เติบโตกับพวกคุณได้ตรงนี้ที่รอการเจอกันหรือรอการ เป็นของกันและกันอยู่ตรงนี้ นะคะทีนี้ ขอดูพลังงานของข้อความรักในอนาคตของพวกคุณหน่อยนะคะรักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้าง รักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความรักอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะขอดูหน่อย ว้าว ไพ่เนี่ยนะ ไพ่มี and now I'm the bad guy มันมีพลังงานที่มี energy ที่แบบว่าบางคนตรงนี้อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ คือคนเราคือไข่จะไม่ได้บอกว่าคนบางคนจะต้องเป็นคนที่แย่คือทุกคนมันไม่มีใครที่แย่ไปที่สุดแล้วก็มันไม่มีใครที่ดีไปที่สุดหรอกแต่ energy ตรงนี้มันอาจจะมีสถานการณ์ของบางท่านที่ใครบางคนจะต้องผ่านช่วงเวลาบางทีมีเหตุการณ์ในความรักที่ไม่โอเคเกิดขึ้นมาได้ อย่างที่บอกเลยไพ่มันมี energy พลังงานไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Moon Hangman มันมีพลังงานที่บางคนเนี่ยอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่บางทีใครบางคนทำให้อีกคนนึงเป็นเหมือนแบบเป็น bad guy หรือมีสถานการณ์บางอย่างที่เอ้ยคนเหล่านั้นอาจจะเป็นเหมือนแบบ bad guy กับใครมาหรือมีสถานการณ์แย่ๆอะไรบางอย่างแล้วทำให้อีกคนนึง force ให้อีกคนนึงเป็นแบบคนแย่ๆในความสัมพันธ์หรือแย่ในสายตาของใครอะไรแบบนี้นะคะเออมี energy ตรงนี้พลังงานในกองไพ่มี I see love when you come I kicking my ass I did some research on twin flame resonate you never leave my thought พลังงานตรงเนี้ย energy ตรงเนี้ยเนี่ย มันมีใครบางคนที่หมายให้กับว่าอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการรอคอยหรือผ่านช่วงเวลาของคาม่านั่นแหละ อืมนะคะ เพราะว่าใครยังเห็นเด่นชัดเลยว่าไพ่ energy ตรงนี้มันมีพลังงานของไพ่ที่มันยังต้องมีการรอคอย มันยังต้องมีการเหมือนคล้ายๆกับว่า รอคอยแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งสามารถที่จะ มี commitment ได้หรือมีการแก้ไขหรือมีในเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างที่คือบางคนน่ะอาจจะเป็นรักในอนาคตที่เป็นอดีตก็ได้สำหรับบางท่านแต่บางคนอาจจะเป็นรักอ่ารักอนาคตที่เป็น new brand ไปเลยเพราะฉะนั้นมันมีบางท่านตรงนี้ที่อาจถ้าเป็นอดีตก็คืออาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกันมา เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็น energy the moon มันค่อนข้างที่จะมีความกลัวความรู้สึกในเรื่องของความกังวลแล้วก็ energy ตรงนี้ถ้าเป็นพลังงานของรักใหม่ๆบางท่านบางคนตรงนี้พวกคุณหรือพวกเขานั้นอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นหรือเจอมาหรือประสบการณ์ในความรัก ที่มันเป็น energy แย่ๆหรือผลของการกระทำในอดีตที่มันมีผลมาถึงในปัจจุบันพลังงานบางท่านมันเลยเป็น energy ของการรอคอย รอคอยบางอย่างอยู่อืม ทีนี้ ขอมาดูไพ่ตรงนี้หน่อย รักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ รักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อย Oh my god ว้าว ไพ่มี You are the best thing that ever happened to me คุณคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่เคยเกิดขึ้นมาในชีวิตของฉัน ว้าว อย่างที่บอกพลังงานรักในอนาคตไม่จำเป็นจะต้องเป็น new brand เสมอไปเป็นพลังงานอดีตได้สำหรับบางท่านด้วยนะไพ่มันเลยออกมาด้วย energy แบบนี้ด้วย อืม พลังงานตรงนี้ไพ่มี now that we are united we can work anything out คือถ้าเป็นพลังงานรักในอนาคตของบางท่านที่เป็น energy ของคนเก่าๆเนี่ยนะมันเป็นการรอการ reunion การ การวิ่งเข้ามาหากันวิ่งใส่กันวิ่งเข้าชนกัน <laughs> นะคะแล้วก็ มันมีความรู้สึกที่ใครบางคนเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของกัน อืม แต่ใครมีความรู้สึกว่า energy ของบางท่านตรงนี้เนี่ยยังจะต้องรอกับอะไรบางอย่าง รอดูสถานการณ์รอรอว่าอย่างเช่นถ้าเป็นคนเก่าๆ ที่เคยมีเหมือนแบบเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาต่อกันมันจะต้องรอดูสถานการณ์รอดูว่าคนเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงหรือจะ take action หรือจะทำอย่างไรมี progress อย่างไร อืม <coughs> นะคะอืม ขอดูหน่อยนะ รักในอนาคตของพวกคุณนะคะ มีพลังงานอย่างไร รักในอนาคตของพวกคุณนะคะ พวกเขามีความรู้สึกอะไรกับพวกคุณขอดูหน่อยสิ รักในอนาคตของพวกคุณ พวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย ว้าว ไพ่ในกองอ่ะ คือ ว้าว I love you ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครนะคะ คือเวลาไข่อ่านไพ่อ่ะ ไข่จะไม่ได้แบบเจาะจงว่าจะต้องเป็นรักใหม่ คนใหม่ รักใหม่ คนเก่า ใครก็ตามที่เป็นคนที่สามารถเป็นคนในอนาคตของพวกคุณได้ เป็นคนที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นคนเหล่านั้นที่แบบว่าเขาเรียกว่า เป็นปลายทางของกันและกันของพวกคุณได้ เป็นคนที่ใช่ที่สุดได้ Energy มีพลังงานของความรักให้อยู่ตรงนี้ค่ะ I love you พลังงานนะ I want to feel that way again มันมีใครตรงนี้ที่อยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งอะเพราะฉะนั้นไพ่ตรงเนี้ย คือ มันแปลกมากตรงที่ว่าในแต่ละคลิปอะมันจะมีไพ่ที่เป็นพวกพลังงานอดีตอะแทรกไปแบบซึมอยู่เสมอเลย พลังงานตรงเนี้ยมันมีใครที่อยากจะรู้สึกแบบนั้นกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง I replay our conversation over and over มีใครตรงนี้ที่อ่าน บทสนทนาของกันและกันอยู่เรื่อยๆ อ่านมันอยู่นั่นอะอืม replay ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเหมือนเวลาเราเปิดเพลงแล้วเรา replay เพลงเดิมอะค่ะ replay ก็คือเหมือนแบบเล่นวนซ้ำกับเพลงเดิมๆ I replay our conversation over and over over ก็คือ วนอ่านบทสนทนาของของของคุณกับเขาบทอ่านวนอ่านบทสนทนาของ ของตัวตัวพวกคุณ ที่มันแบบคุยกันอย่างบางทีมันจะมีบางช่วงที่แบบบางคนเฮ้ยแบบชอบบทสนทนาตรงนี้ที่เคยคุยกันเคยหวานกันแบบนี้เคยเป็นแบบนี้นะเคยคุยแบบนี้นี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีบางคนที่แบบวนอ่านแชทวนอ่านบทสนทนาของของพวกคุณอยู่ตรงนี้ I wonder if oh wow I wonder if you are happy without me มีใครบางคนที่สงสัยว่าพวกคุณอะจะมีความสุขไหม ในตอนที่แบบไม่มีพวกเขาอะไรแบบเนี้ยเออ มีความสุขไหมนะเธอ ในตอนที่ไม่มีฉันในตอนที่ไม่มีกันเนี่ยแบบ โอเคไหมแฮปปี้หรือเปล่าอยู่ดีไหมโอเคไหมอะไรแบบนี้ นะคะ <clears throat> พลังงานมี energy I love you มาตรงนี้ให้อะ ให้ I love you Me too I love you guys นะคะ อันนี้ไข่มาส่งพลังงานบวกแล้วก็มาบอกรักทุกคนอีกนะคะ รักทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษให้เพราะว่าที่เช็คล่าสุดตรงนี้ก่อนอัดคลิปนี้ ผู้ติดตามในช่องของไข่แตะสามหมื่นแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปพิเศษให้ แล้วก็เดี๋ยวมาทำทำคลิปขอบคุณให้นะคะ และเดี๋ยวจะพาเอเดนมาหาทุกคนให้แบบเห็นหน้าค่าตากันหน่อยเนาะโอเคอะใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆ ราคาถูกๆ เสริมดวงนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z นะคะทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ ทักมาที่ K H A I D A O Z นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจองคิวดูดวง และสั่งวอลเปเปอร์ <coughs> วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ